สวัสดีครับผมอาจารย์แชมป์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า clothworks นะครับทำผ้าแบบเหมือนเป็นผ้าปูโต๊ะหรือว่าผ้าที่มันทิ้งลงบนเก้าอี้โซฟาต่างๆนะให้มันพลิ้วๆแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมีพื้นก่อนเนาะเป็นพื้นบ้านหรือว่าพื้นแข็งๆเนี่ยเพื่อให้ผ้าเนี่ยมันมาหยุด stop มาเบรกอยู่ตรงนี้ ไม่ให้มันแบบทะลุลงไปด้านใต้นะครับ แล้วก็ แล้วมีโต๊ะของเราสมมุติว่าโต๊ะเป็นวงกลมนะแบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็จะมีผ้าหนึ่งผืนนะผ้าก็เดี๋ยวผมกะเอาแล้วกันเนาะ แบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็ move ขึ้นไปผ้าเนี่ยเอา move ขึ้นไปข้างบนก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็กลับด้านให้มันเป็นสีขาวนะครับ แบบนี้หลังจากนั้นนะครับ เราเปิดปลั๊กอินที่ชื่อว่า clothworks นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ใน Google เลยนะครับ ตัวผ้านะครับ ให้เราคลิกขวานะ แล้วก็เลือกเมนู clothworks นะครับ แล้วก็เลือก make cloth เพื่อให้มันเป็นผ้าก่อนปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา ใส่ค่า ความละเอียดของผ้านะ ว่าจะให้ผ้ามันพลิ้วมันแข็งแค่ไหนนะครับ ให้เราคลิกขวาแล้วก็ clothworks แล้วก็มันจะมีขึ้นตัวนี้ขึ้นมาว่า1 cloth 1 cloth ก็คือเมื่อกี้เรา make cloth ไปแล้วเนาะ มันก็กลายเป็นผ้า1อันละ ต่อไปแล้วก็มาดูตรงนี้ apply ตัว quadrilateral grid อ่านไม่รู้อ่านยังไงแหละ อันที่2นะครับปุ๊บ มันจะให้เราใส่ค่า resolution นะ ตัวเนี้ยใส่ไป 1,000 มันยังดูแข็งๆใช่ไหมผมลองใส่ไปสัก3,000 ดู แล้วกดโอเค ปุ๊บ โอเค ตอนเนี้ยไอ้ผ้าเนี้ยมี resolution 3,000 ต่อไปนะครับ เราจะทำให้ตัวพวกเนี้ยเป็นของแข็งก็คือให้ผ้ามาตกกระทบแล้วมันพลิ้วไปตามรูปทรงของมันนะ โต๊ะก่อน คลิกขวา clothworks แล้วก็เลือก make collider นะ ปึ๊บ พื้นก็เหมือนกัน คลิกขวา clothworks make collider แล้วเราก็มาคลิกที่ผ้านะครับ แล้วก็กดตัวนี้ toggle play หนึ่งครั้ง ปึ๊บ แล้วก็กด yes ผ้าก็จะลงมาช้าๆ แบบนี้ ปึ๊บ แล้วพอได้ที่ปุ๊บเราก็กด stop ง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้ อันนี้คือความละเอียดมัน 3,000 อยู่นะ จริงๆ มันจะมีปลั๊กอินที่ชื่อว่า Artisan อะไรเนี่ย มันสามารถทำให้ผ้าเนี่ยมัน smooth ขึ้นได้อีกนะเก้าอี้โซฟาต่างๆก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะ ผ้าก็เป็น cloth แล้วก็เก้าอี้เนี่ย make เป็น collider นะ แล้วเราก็กด play ไปแบบนี้ แล้วมันก็จะได้แผ่นแข็งๆแบบนี้เลย ขอบคุณครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ที่มันเป็นแข็งๆแบบนี้ไม่พลิ้วนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ resolution เองนะครับ ก็ ไปใส่ค่า resolution เหมือนเดิมนะครับ แล้วเวลาเรากด play ครั้งมันก็จะได้พลิ้วๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ ถ้าอยากให้อาจารย์แชมป์ทำคลิปสอนอะไรมาอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ได้ความรู้ก็กดแชร์นะครับ ส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม Enscape อาจารย์แชมป์จาก Ndwork ด้วยนะครับ สวัสดีครับ